ผมแชมป์เกมซ่าครับวันนี้คนกินกบครับกินด้วย
เอาอีกตัวไหม
ไก่ไก่ไก่
เอาอีกเอาอีก
กินเลยครับกินเลย
เฮ้ยได้กินกบเลยเหรอวะ
ไหนเขาดูกบหน่อยครับ
กูอยากจะอ้วก
กบสด
เฮ้ยจะกินอะไรจ้ะ
กูอยากจะอ้วก มันจะไหน
นะนี่กบตัวเป็นๆ
เบิร์ดเอาไปเลยเหรอเบิร์ด
กบเป็นๆ กบเป็น
ๆกินเลยครับกินเลย
กลับบ้านไปทุกเสียกูไม่เกี่ยวเด้อ
เขาว่ากบวะ
กลับบ้านไปท้องเสียกูไม่เกี่ยวเด้อ
มันกินเอง
กูไม่รู้มันกินเอง
ไม่ใช่กลับบ้านไปจะตาย
อู้ย ขอดูคลิปนี้นะครับ
น้ำตอนเช้า